โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยทุกคนโอ้โหตายสินี่มันช้างแมมมอธโอ้ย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 ช้างแมมมอธมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เฮ้ยนี่มันหมูน้อยนี่วะอูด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 นี่หมูน้อยว้าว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 เย่เย่โอ้นี่ม้าลายโอ้ นี่ม้าลายจะกินกล้วยนะมีต้นกล้วยด้วยนี่ทุกคนเป็นไงว้าวม้าลายวิ่งไม่ได้แล้วโอ้โหเจ้าช้างแมมมอธรอม้าลายด้วยนี่อย่าปล่อยไดโนเสาร์ไปกัดเลยอ๋อไดโนเสาร์มาแล้วไดโนเสาร์มาแล้วเฮ้ยเจ้าหมูวิ่งหนีแล้วเจ้าหมูหนีแล้วแล้วเดี๋ยวไดโนเสาร์จะมากินแล้วโอ้โหโดนงับไปแล้วโอ้ยล้มแล้วครับเจ้าไดโนเสาร์กัดหมูซะแล้วให้ตายสิช่วยด้วยเจ้าช้างแมมมอธเจ้าช้างแมมมอธช่วยหมูด้วยโอ้มาแล้วช้างมาแล้วข้าจะมาช่วยเราแล้วเตะมันเลยเตะไดโนเสาร์เลยนี่โอ้ยหมูโดนกัดซะแล้วไอ้ตายสิโอ้พี่โกนโอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับโดนเจ้าช้างหักไปแล้วนี่หงายเลยเอางัดมันไปงัดเลยเจ้าหมูดิ้นแล้วโอ้ช่วยหน่อยโอ้ยตุ้มเรียบร้อยนะครับช้างแมมมอธผลักเจ้าไดโนเสาร์ไปแล้วโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ